มาดูวิธีปอกทุเรียนนะครับ สำหรับมือใหม่ อุปกรณ์ที่ต้องใช้ก็คือถุงมือผ้าหรือว่าถุงมือหนังนะครับ อันนี้หนังไม่มีก็เลยผมก็เลยใช้ผ้ากับมีดนะครับ ส่วนก็ ทุเรียนลูกไม่ค่อยสวยนะครับ มันจะ ผ่ายากหน่อย เอาขั้วมันออกนะครับ ตัดขั้วมันออกก่อน แล้วก็ มาเฉือนตูดมันนะครับ พอ เฉือนตูดเสร็จแล้วมันจะมีลายเส้นอยู่นะครับ เนี่ยครับ เฉือนเสร็จแล้ว มันจะมีลายเส้นอยู่ นี่ครับลายเส้น ให้เรากรีดตามเส้นนั้นนะครับ นี่ครับ อันนี้มีอยู่ สามเส้น นี่ครับกรีดตามเส้นนี้เลย กรีดแล้วก็ง้างออกมานะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดู ผมก็มือใหม่เหมือนกันนะครับเนี่ยสำหรับมือใหม่ ความจริงปอกไม่ยากหรอกครับ นี่ครับหลังจากกรีดแล้ว แล้วก็ง้างออกมา ง้างออกมาได้เลยครับเนี่ย ทุเรียนลูกไม่ค่อยสวยมันเลยปอกค่อนข้างยากนะครับ ความรู้สึกผมนะแต่ ที่คนที่ขายทุเรียนเขาไม่รู้ว่าเขาคิดยังไง นี่ครับง้างออกมาได้เลยถ้าเรากรีดตามเส้น ลายเส้นมัน นะครับ แต่ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไร <coughs> จากนั้นก็หา อะไรมา ใส่นะครับเอา แกะเนื้อมันออกมาได้เลยนะครับ ดูครับลูกนี้ ซื้อมาสี่ร้อยกว่าบาท นะครับ สองโลกว่า สี่ร้อยยี่สิบบาท ดูว่าจะได้เยอะหรือแค่ไหนนะครับ กำลัง น่ากินเลยครับไม่ ไม่ใช่ทุเรียนอ่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูว่า มันจะได้ เยอะขนาดไหน นะครับหลังจากง้าง เปลือกออกมาแล้วก็ เอาเนื้อออกมา เหมือนความจริงมันไม่ยากนะครับ ถ้าเรามี ถุงมือหนังนี่ ดีเลยอันนี้ถุงมือผ้าค่อนข้างเจ็บมือนิดนึงนะครับ อันนี้ซื้อมาปอกที่ห้องเอง ง้างออกมานะครับ จะออกมาเป็นพูสวยๆเลย เนี่ยครับ เนี่ยครับสวย เมื่อก่อนผมปอกนี่จะเละ พอดีไปหาดูคลิปตาม YouTube เนี่ยนะครับ เลยลองมาทำดูเองบ้าง เออ ได้ผลจริงๆครับ เนี่ยครับ เอาแกะเนื้อออกมาก็ได้เยอะอยู่นะครับ สี่ร้อยยี่สิบบาท ครับ แค่นี้นะครับ ง่ายๆ ก็ลองเอาไปทำกันดูนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ